หูใหญ่มากเลยค่ะ มีทั้งหมูหมึกกุ้งมาครบค่ะทุกคน คนผอมมาน้อยอย่าไปกินหมูสามชั้นเยอะค่ะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวหมด หมดก่อนอันดับแรกเลย ให้เด็ดก็ต้องเป็นแบบนี้ อ่า น่ากินมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่าค่ะ วันนี้นะคะ เอ๋เนี่ยมาตามร้านดังใน TikTok ค่ะ อดทนไม่ไหวแล้วเห็นเกือบทุกวันเลยนะคะใน TikTok ก็คือร้านจิ้มจุ่มยักษ์บางใหญ่ค่ะ ร้านนี้นะคะดังมากๆนะคะใน TikTok และเพื่อนๆนะคะ ก็พาพ่อแม่พี่น้องพาครอบครัวเนี่ยมากินจนคิวล้นกันทุกวันเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็มีโอกาสนะคะ ได้จองที่มาแล้วก็จองได้ค่ะทุกคนใน Facebook นะคะทุกคนจิ้มจุ่มยักษ์บางใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปยังที่นั่งที่เราจองกันเลย และเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันค่ะ ว่าที่นี่นะคะจะมีอะไรพิเศษนะคะ แล้วก็น่ากินแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาได้ได้ที่แล้วได้ที่ที่เราจองไว้แล้วนะคะ ก็คือเป็นแบบนั่งพื้น เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยก็จะมีทั้งนั่งพื้นแล้วก็เป็นแบบนั่งโต๊ะนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องพนักงานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขานะคะ แนะนำเมนูเด็ดนะคะ ประจำร้านนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่มาที่นี่ต้องสั่งค่ะ คืออะไรคะ
ถ้าเป็น signature ของเราเลยนะคะจะเป็นชุดจุ่มครับลูกค้าเพราะด้วยความที่ชื่อร้านเราเป็นจุ่มยักษ์เนาะของเราจะเป็นด้วยความที่จานของเรามันจะใหญ่ด้วยเป็น signature ของเราเลย ของร้านเราจะมีเป็นสามชุดสามแบบนะคะจะมีชุดหมูชุดเนื้อแล้วก็เป็นชุดจุ่มปลาลูกค้า
อืม อ๋อ งั้นเดี๋ยวเรานะคะ จะสั่งเป็นชุดหมูแล้วกันนะคะ เราสั่งแบบใหญ่สุดเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มันก็จะมีแบ่งนะคะว่ามีแบบกิน หนึ่งถึงสอง คน สี่ถึงหก คน เจ็ดถึงสิบ คน แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เรามากันสามคนนะคะ เราก็จะสั่งใหญ่สุดเลยค่ะ คือมันก็จะย้อนแย้งนิดนึงนะคะ แต่เรากินเก่งค่ะ ก็เอาราชันทศกัณฐ์นะคะ
ประกันนะครับ
ชื่อน่ารักมาก แล้วก็มีเมนูอื่นเนี่ยเราก็เห็นว่ามันจะมีแบบว่าเมนูหลากหลายมากเลย เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาแนะนำนะคะ ว่ามาที่นี่เนี่ยสิ่งที่อร่อยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นชุดยำนะครับหนูจะแนะนำเป็นตัวยำยักษ์เดือดอันนี้จะเป็นจะเป็นยำที่ลูกค้าทางร้านเราสั่งเยอะสุดด้วยความที่วัตถุดิบของเราจะมีเป็นตัวแซลมอนนะครับหอยนางรมแล้วก็เป็นกุ้งสดเลยส่วนตัวยำยักษ์เดือดของเราจะมีน้ำปลาร้าที่ผสมกับน้ำยำอยู่แล้วด้วย
อืม อ๋อ งั้นเราก็จะสั่งยำยักษ์เดือดอีกหนึ่งนะคะ อันนี้เจ็ดทับเจ็ดเมนูนิวคือ เอาไหนดีคะ
ถ้าเป็นตัวที่หนูจะแนะนำนะจะมีเป็นตัวกุ้งผัดพริกเกลือครับแล้วก็ลาบเป็ดพริกขั่วเนาะแล้วก็ผัดหมี่กระเฉดกุ้งสามตัวนี้เลย
แนะนำเยอะมากทุกคน แต่เรามาสามคน จะสั่งเมนูเลยดีไหมยังค่ะทุกคน เอาแค่กุ้งผัดพริกเกลือก่อนนะคะ และเดี๋ยวเมนูอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง ร้านนี้นะคะก็จะมีหลากหลายเมนูมากเลย มีทั้งหมูและก็เนื้อนะคะ จัดเป็นเซตน่าทานมากเลยค่ะ ก็จะมีหลากหลายไซส์นะคะ เหมาะสำหรับจำนวนคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ใครจะมากินหนึ่งคนก็ได้นะคะ ก็จะมีเมนูที่เป็นยักษ์นะคะ ซึ่งมาในราคาแค่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ แล้วก็ ราคาเนี่ยก็จะเพิ่มไปตามจำนวนคนนะคะ แล้วก็ตามขนาดของไซส์จิ้มจุ่มค่ะทุกคน เมนูจุ่มปลานะคะ ก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ปลาก็ดูสดมากๆเลย แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้สั่งนะคะ แต่ยังไงเนี่ยถ้าใครมานะคะ ก็ต้องมาลองเมนูนี้ด้วยเหมือนกันค่ะเมนูนะคะที่สั่งเป็น à la carte ได้ค่ะ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาทก็มีนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกลูกชิ้นนะคะ กุ้งปลาหมึกนะคะ หรือว่าหมูต่างๆเนี่ยก็สั่งเพิ่มได้ค่ะ ผักก็ด้วยนะคะ มีทั้งยำผักบุ้งกรอบผ้ากุ้งยำสามกรอบ มีเยอะมากเลยค่ะ และสิ่งที่เด็ดนะคะสำหรับร้านนี้ที่มาแล้วต้องสั่งเนี่ยก็จะต้องเป็นยำยักษ์เดือดนะคะ ต้มแซ่บนะคะ มีต้มยำกุ้ง แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ แกงส้มไข่ปลาริวกิวด้วยค่ะ ปูมานึ่งก็มี ปูไข่นึ่งก็มี และที่สำคัญกุ้งแม่น้ำตัวโตน่ากินมากเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนใหญ่มากสำหรับเมนู ราชัน ราชันทศกัณฐ์ค่ะทุกคน เอว่านะคะมาสิบคนเนี่ยก็สั่งเมนูเนี้ยก็น่าจะกำลังดีเลยนะคนแปดถึงสิบคนเอว่านะคะ เมนูนี้ใหญ่มาก แล้วก็มาพร้อมกับชุดผักนะคะ ชุดผักเนี่ยก็มีครบเลย มาแล้วค่ะ กุ้งผัดพริกเกลือค่ะ ใช่ไหมคะหรือกุ้งคั่วพริกเกลือ กุ้งผัดพริกเกลือค่ะน่ากินมากเลย ขอบคุณนะคะ อันนี้นะคะยำยักษ์เดือดใส่ปลาร้าแล้วก็พริกเจ็ดเม็ดทุกคน แล้วตอนนี้นะคะของเนี่ยก็มาครบแล้วนะคะ เอเนี่ยสั่งไปสามเตาเลยค่ะ เตาเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบหมูกระทะปิ้งย่างเตาทองเหลืองนะคะ เป็นแบบจุ่มนะคะ แล้วก็เป็นเตาแบบย่างเนยค่ะทุกคน เขาก็จะให้มันนะคะมาใช้กับเตานี้ แล้วก็เนยนะคะ มาใช้กับเตาย่างเนยค่ะ ใครอยากต้องการเตาแบบไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยนะคะ ผักให้มาเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ เราใส่ผักต้มไปแล้วนะคะ และเราเนี่ยก็จะมาเริ่มกันที่หม้อจุ่มเลยทุกคน ในเมื่อร้านนี้นะคะ ชื่อจิ้มจุ่มยักษ์นะคะ มาเลยค่ะทุกคน เอาหมูนะคะ หมูสันคอติดมันนิดๆพอให้แบบเป็นกระสาย คนผอมมาน้อยอย่าไปกินหมูสามชั้นเยอะค่ะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวหมดหมดก่อนอันดับแรกเลย วันนี้นะคะเขาให้น้ำจิ้มมาทั้งหมดสามแบบนะคะ มีแบบซีฟู้ดนะคะ แบบแจ่วแล้วก็แบบน้ำจิ้มสุกี้ ก็จะเป็นน้ำจิ้มปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ อันนี้นะคะน้ำจิ้มปิ้งย่างค่ะ เป็นแบบน้ำจิ้มสุกี้ที่เราเห็นได้ทั่วไปนะคะ ก็แบบสีส้มๆอะค่ะ มีงาขาวโรยมานิดหน่อยนะคะ อืม ตรงๆนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นไปทางหวานนะคะ ก็จะเป็นเผ็ดนิดๆนะคะ แล้วก็มีความเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะทุกคน ถือว่าโอเคเลยค่ะ แต่เราจะลองชิมน้ำซุปกันว่าน้ำซุปเนี่ยรสชาติเป็นยังไง ใส่ผักนะคะ เพิ่มความหวานความนัว แต่จริงๆแล้วจุ่มเนี่ยก็ต้องปรุงรสมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ ร้อน จุ่มแซ่บนะคะ รสชาติกลางๆนะคะ ไม่เข้มข้นเกินไป เอว่าอันนี้คือจุ่มที่ดีค่ะทุกคน ใครชอบใส่โหระพานะคะ ก็เขาก็มีเพิ่มมาให้ด้วย ให้เราใส่เพิ่มด้วยนะคะ เราลองเอาหมูสามชั้นนะคะ คอลลาเจนเยิ้มๆมาจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดกันมั่ง ว่ามันเป็นยังไง อืม ซีฟู้ดเขาถือว่าทำรสจัดนะคะ แต่คนที่ไม่ได้กินเผ็ดเนี่ยก็จิ้มน้อยๆนะทุกคน เพราะว่าซีฟู้ดเนี่ยรสจัดแล้วก็เอาอยู่เลยค่ะที่นี่ซีฟู้ดดี เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แต่เราจะเอาอะไรชิมกับน้ำจิ้มแจ่วดี ตับแล้วกันค่ะทุกคนตับ แล้วเวลาไปลวกนะคะ เทคนิคก็คือ ไม่ต้องสุกมากทุกคน มันตับหมกมันตับหมกเอ๋ชอบแบบนี้ทุกคนแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องกินสุกนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะกินอะไรก็ต้องกินสุกนะคะ เอานี้พอแบบว่ามันได้ดึงดึง ชิมน้ำจิ้มแจ่วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วอันนี้นะก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ มีความเค็มแล้วก็ทิ้งเผ็ดไว้ท้ายนะคะ ที่นี่ดีนะคะ ตรงที่น้ำจิ้มเขาเนี่ย ไม่ติดหวานค่ะทุกคน คือถ้าน้ำจิ้มมันติดหวานเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานเนี่ยก็จะแบบไม่ happy แล้วก็ไม่มาซ้ำใช่ไหมทุกคน แต่น้ำจิ้มที่นี่นะคะ ดีค่ะ ถือว่าดีเลย ทุกคนต้องลองมาชิมกันดูนะคะ แล้วก็เนื้อหมูเขาเนี่ยก็สดมากๆ แล้วก็สไลด์มากแผ่นกำลังดีนะคะ ไม่บางเกินไปด้วยค่ะทุกคน ให้มาในราคาในราคานี้นะคะ เอถือว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ได้มาจอยๆถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะคะ กับจานยักษ์แบบนี้ ถูไปก่อนทุกคน มันจะได้ไม่ติด นี่ค่ะ เมนูที่น่าจะเป็นเมนูไข่ตอกนะคะ ที่เด็ดก็จะใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับเดี๋ยวเรามาทำแล้วเดี๋ยวเราลงไปในเตาหมูกระทะกันเลยค่ะ อ่า น่ากินมาก อือหือเตาร้อนๆ เนยหอมๆ ทุกคนลองนึกภาพนะ ถ้าในคลิปนี้ส่งกลิ่นไปได้นะ ก็คงจะส่งกลิ่นให้ทุกคน ให้เด็ดก็ต้องเป็นแบบนี้ ไปไป เดี๋ยวรอสุกนะคะ ไข่แดงเยิ้มๆ เราอะกินจุ่มกินหมูกระทะไปแล้วใช่ไหม แต่เราอะต้องแวะกลับมาที่เมนูนี้ <laughs> เมนูนี้ค่ะทุกคน เมนูนี้เนี่ยน่ากินมาก เพราะว่ามันเป็นเมนูปลาร้านะคะ ใส่ข้าวโพดมาด้วย เป็นยำ หอยเนี่ย หอยนางรมเป่งมาก แล้วก็แบบบวมมาก ไม่รู้บวมน้ำหรือบวมอะไร แต่ตัวใหญ่มากนะทุกคนมา คำเดียวหมด ฉันเชื่อในความสามารถฉัน อืม ความสดเนี่ยก็คือระดับแบบว่า ใช้ได้นะทุกคน หอยหวานมากเลยอะอยากมีใบกระถินเลยอะแต่ว่าไม่เอา เอาเท่าที่เขาให้มาดีกว่า วันนี้กุ้งลืมบอก หืม เอ๋อยากกินแบบนี้เลยเพราะว่า คนที่เอ๋มาด้วยเนี่ยไม่กินปลาร้านะทุกคน เสียเนาะเสียดายทำไมไม่กินปลาร้าเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือที่เขาเคลมนะเคลมหนานะคะว่าแซลมอนที่นี่เนี่ยสดนะคะแล้วก็เด็ดมากๆถึงต้องสั่งยำนี้มาเนี่ยทุกคน แซลมอนนะคะ ไม่ใช่เป็นแซลมอน freeze นะทุกคนเป็นแซลมอนแบบ แช่เย็นนะคะยำจานนี้นะคะ เอขอ confirm นะทุกคนว่าสดมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะปลาร้านะคะ ก็หอมมากๆเลย มีกลิ่นข้าวคั่วหน่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็พริกเนี่ยเผ็ดกำลังดีของเอสั่งเจ็ดเม็ดนะทุกคน หวานตัดนะข้าวโพดนะหวานหวานหอยนางรมนะก็หวานหวานกินคู่กันนะดีๆค่ะทุกคน วันนี้ กุ้งเยอะมากไม่ว่ากุ้งในจุ่มกุ้งในเตาหมูกระทะนะคะ นะคะ ขอมือได้ปะโหไม่ได้มันน่าเกลียดเนาะ ถ้าอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยฉันจัดมือแล้วยังไงฉันก็ต้องเอามือขึ้นมาดูดหัวไม่ได้วะ ขอโทษนะคะทุกคนล้างมือแล้วนะคะ หัวกุ้ง หืม มันกุ้งดีมาก กุ้งดีมากกุ้งดีมาก กุ้งแม่น้ำที่นี่คือเลิศแล้วเขาผัดพริกเกลือมาพริกเกลือก็คือผัดมาคั่วมาแห้งๆนะคะหอมๆแบบนี้เลย และอันนี้ทำก่อน กินเลยนะคะทุกคน กินจริงจังละตอนเที่ยงแล้วทุกคนวันนี้มาตอนเที่ยงนะคะ มันจะต้องร้อนใช่ไหมทุกคนแต่บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นตลอดนะคะและเขาก็มีพัดลมให้เราด้วยทุกคนทุกโต๊ะนะคะจะมีพัดลมไว้ทุกโต๊ะเลย พนักงานเสิร์ฟที่นี่นะคะก็ น่ารักมากๆค่ะพี่ๆพนักงานคือน่ารักทุกคน ไม่ได้น่ารักกับแค่เราที่มาถ่ายนะคะก็น่ารักกับทุกคนเลยที่ที่เขามานั่งทานกัน หืมกุ้งอร่อยหวาน ร้านที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะมีบ่อน้ำนะคะเหมือนเป็นบ่อน้ำกลางกรุงเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันใกล้กรุงเทพมากๆเลยนะคะนนทบุรีตรงบางใหญ่นะคะทุกคนมีหลายโซนมากๆนะคะสำหรับคนนะคะที่ไม่นั่งพื้นนะคะไม่นั่งเบาะเป็นซุ้มเนี่ยก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นั่งนะคะแบบน่ามามากๆค่ะทุกคนเปิดเพลงคอเบาๆนะคะแล้วก็จิบเบียร์เบาๆโอ๊ยอันนั้นไม่พูดค่ะทุกคนแล้วก็กินอาหารอร่อยๆนะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเอ๋แนะนำเลยนะคะให้เป็นร้านแนะนำของบางใหญ่เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เริ่มจะกลับกันแล้วทุกคนเอ๋เนี่ยอยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าถ้าใครเนี่ยสนใจที่จะมาร้านนี้นะคะจิ้มจุ่มยักษ์บางใหญ่ค่ะ search เพจนี้ได้เลยนะคะเป็นเพจ Facebook นะคะแล้วก็ไปดูเงื่อนไขการจองเอานะคะทุกคนแล้วก็ตามมากินกันได้นะคะร้านนี้ที่จอดรถกว้างมากๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยก็จะคนเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นนะคะแนะนำให้ทุกคนจองเข้ามาค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะเอ๋ก็ไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามนะคะช่อง Hianop Channel นะคะแล้วก็รายการเฮียใช้มาเล่าของเราด้วยค่ะบ๊ายบาย